สวัสดีค่ะ วันนี้ก็งานยุ่งทั้งวันนะคะ พอดีน้องดอลล่าเขาบอกว่าเขาอยากจะทำงานด้วยนะคะ เจนนี่ก็เลยอาอยากจะเปิดโอกาสให้น้องนะคะ ว่าน้องจะทำได้ไหมวันนี้จะทดสอบให้น้องไปส่งของให้นะคะ แล้วก็ดูซิถ้าน้องทำได้ ก็จะให้เงินเดือนน้องนะคะ แล้วก็อยากจะช่วยเหลือน้องด้วยอ่ะน้องดอลล่าวันนี้พี่เจนนี่ให้ไปส่งสินค้าที่ไหนคะ
ไปรษณีย์ซอยห้าครับ
หรออ่าที่อยู่ยังไงคะ
ที่ที่รับละ ผู้รับรัตนาพรพลเสน หกสิบแปด จุดเจ็ดเทศบาลสี่ในเมือง เมืองสุรินทร์สุรินทร์สามสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เบอร์โทรศูนย์เก้าหกหนึ่งห้าสี่ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด ที่อยู่ผู้ส่งบริษัทบิวตี้ซาลอนเจนนี่จำกัด สามห้าหกทับหนึ่งสองศูนย์หมู่สิบสองตำบลหนองปือ อำเภอเมืองละมุงจังหวัดชลบุรี รหัสสองศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ เบอร์โทรศูนย์เก้าหก สี่ห้าสี่ห้าเก้าเจ็ดแปดครับ
โอเคค่ะ พี่เจนนี่เชื่อมั่นศักยภาพว่าน้องดอลล่าเป็นเพชรแท้นะคะ แล้วที่สำคัญพี่เจนนี่เชื่อมั่นว่าน้องดอลล่าเป็นคนเก่งแล้วทำได้ วันนี้ถ้าน้องดอลล่าตั้งใจเป็นคนเก่งแล้วทำได้นะคะ พี่เจนนี่จะให้น้องดอลล่าช่วยงานบริษัทไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ตั้งใจนะครับ
ตั้งใจครับ
โอเคครับผม